สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญราคา ห้า บาท พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญที่ระลึกสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในวโรกาสที่องค์การ เอฟ เอ โอ ถวายพระเกียรติอัญเชิญ พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถลงบนเหรียญ ด้านหน้ากลางเหรียญ มีพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ชิดขอบเหรียญเบื้องซ้ายมีข้อความว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ชิดขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่า พระบรมราชินีนาถ เรามาชมเหรียญด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังกลางเหรียญ มีวงกรอบโค้งสองวง วงซ้ายเป็นรูปหญิงชาวนาสวมงอบกำลังดำนา วงขวาเป็นรูปหญิงกำลังทอผ้าด้วยกี่กระตุก ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาเหรียญ ห้า บาท เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เบื้องบนข้อความบอกราคาเหรียญ มีข้อความว่า เอฟ เอ โอ เส้นผ่าศูนย์กลางเหรียญ สามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบสอง กรัม วันที่ ขออภัยค่ะ วันประกาศใช้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชนิด โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดง หรือทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ ลักษณะเหรียญวงกลม ขอบเฟืองค่ะ เรามาชมเหรียญกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ลักษณะเหรียญกลมค่ะ เรามาชมขอบเหรียญกันนะคะ ขอบเฟืองนะคะ ด้านหน้าเหรียญค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ